สถานการณ์ของกองศูนย์เด็ก กองน้องใหม่ตอนนี้มีแต่บุญปลื้มๆอยู่ในใจ วันนี้จึงอยากมาแชร์ความปลื้มให้สมาชิกสำนักได้ระดมกดไลค์ให้กับพวกเรากันค่ะ เริ่มต้นที่การพัฒนางานบุญต้อนรับบริการ ตอนนี้ผังก่อสร้างศูนย์เด็กใหม่ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว โดยศูนย์เด็กใหม่แห่งนี้จะพร้อมรองรับเด็กๆและผู้ปกครองได้ถึง 1,500 คน การพัฒนาสถานที่ซึ่งได้รับความเมตตาจากผอ.แนะนำการจัดสถานที่และการรักษาอุปกรณ์ต่างๆให้สะอาดอยู่เสมอ และจัดให้มีกิจกรรม Big Cleaning ในทุกเดือน เพื่อหล่อหลอมและพัฒนาสถานที่ให้เหมาะสำหรับปลูกฝังคุณธรรมต่างๆ ให้กับเด็กๆที่มาใช้บริการ การพาบุตรหลานมาฝากไว้ที่ศูนย์เด็ก เด็กๆจะได้รับการดูแล และการปลูกฝังคุณธรรมความรู้จากพระอาจารย์และพี่อาสาสมัคร ซึ่งจะเขียนแผนการเรียนการสอน คล้ายๆกับคุณครูในโรงเรียน โดยสอดแทรกหลักความดีสากล 5 ประการเข้าไปในหลักสูตร อีกทั้งเพิ่มการประชาสัมพันธ์ โดยมีจดหมายข่าวของกองศูนย์เด็ก ให้ผู้ปกครองได้ทราบข้อมูลต่างๆ มากขึ้น เพื่อสร้างความมั่นใจในการพาบุตรหลานมาฝากไว้ที่ศูนย์เด็ก ถึงแม้ว่าจะเป็นกองน้องใหม่ แต่พวกเราทุกคนมีหัวใจของนักสร้างบารมี พร้อมรับบุญทุกบุญของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ทั้งงานบุญภายในวัด งานบุญนอกวัด หรืองานบุญพิเศษต่างๆ พวกเราเหล่าอาสาสมัครกองศูนย์เด็ก พร้อมรุดทำหน้าที่ด้วยใจใส อิ่มเอมเบิกบาน อยู่ในบุญทุกบุญอยู่ตลอดเวลา การสร้างอาสาสมัครเพื่อรองรับงานบุญต่างๆ โดยน้องอาสาสมัครมาจากเครือข่ายชมรมพีเจน ที่มีการจัดกิจกรรม meeting ทุกสัปดาห์ โดยน้องๆเหล่านี้ได้หล่อหลอมจากกิจกรรมต่างๆของชมรม เช่น กิจกรรมค่าย 3 วัน กิจกรรมค่าย 7 วัน โครงการสอบตอบปัญหาศีลธรรมหรือ UPEC กิจกรรมไฮไลท์และนิทรรศการต่างๆ ในมหาวิทยาลัยอีกมากมาย มีการจัดทำคู่มือผู้ประสานงานชมรม และคณะกรรมการชมรม เพื่อเป็นแนวทางในการทำเครือข่ายคนดีในมหาวิทยาลัย กิจกรรมบันทึกความดีของน้องชมรม และชมรมหยุดสำหรับพี่คณะกรรมการชมรม นอกจากนี้ในทุกสัปดาห์จะมีการทานข้าวร่วมกันหล่อหลอมพี่และน้องชมรม โดยใช้ชื่อโครงการว่าชมรมอบอุ่น และเปิดตัวธีมชมรมใหม่ของกองคือ Tutor Club ที่จัดกิจกรรมต่างๆ และแนะแนวการเรียนต่อในมหาวิทยาลัยให้กับน้องมัธยมศึกษา โดยที่ผ่านมาได้จัดกิจกรรม Tutor Meeting Tutor Camp และ Tutor Guide เมื่อมาเป็นอาสาสมัครแล้วจะมีโครงการรักษาและพัฒนาน้องอาสาสมัครภายในกอง เช่น โครงการสุดยอดอาสาสมัครเนียบเฉียบเป๊ะปื้ม เพื่อยกย่องอาสาสมัครที่เป็นต้นบุญต้นแบบในทุกด้าน โครงการ Man of the Month เพื่อค้นหาอาสาสมัครที่ทุ่มเทเสียสละเวลามารับบุญที่วัดในแต่ละเดือน รายการสู้ต่อไปอาสาสมัคร เป็นรายการช่วงทานข้าวกลางวันในวันอาทิตย์ต้นเดือน โดยเป็นรายการสัมภาษณ์น้องอาสาสมัคร เพื่อให้กำลังใจในการสร้างบารมี และการมารับบุญเป็นอาสาสมัครที่วัด ซึ่งจัดมาแล้วจำนวน 22 ครั้ง และโครงการพิเศษในช่วงธุดงค์ธรรมชัย คือโครงการ Man of the Merry-Go-Way โดยนับสถิติการมารับบุญของน้องอาสาสมัคร และยกย่องเชิดชูน้องอาสาสมัครที่มีคุณธรรม เป็นต้นบุญต้นแบบในแต่ละวันที่มารับบุญในช่วงธุดงค์ธรรมชัย และในปีที่ผ่านมาน้องอาสาสมัครกองศูนย์เด็ก ได้รับรางวัลอาสาสมัครดีเด่น ด้านความเป็นต้นแบบอาสาสมัคร ซึ่งเป็นน้องมาจากชมรมสมาธิมสว และรางวัลอาสาสมัครยอดกัลยาณมิตร จากน้องชมรมสมาธิมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร นอกจากนี้ยังสร้างอาสาสมัครพิเศษ โดยกองน้องใหม่สนองนโยบายสร้างอาสาสมัครยูธและ V+ โดยใช้ชื่อกลุ่ม Young Leadership Club เปิดตัวด้วยกิจกรรม Young First Step หรือกิจกรรมก้าวแรกของแรกรุ่น เรียนรู้เรื่องความดีสากล 5 ประการในโรงเรียนของจังหวัดนนทบุรี และกิจกรรมต่างๆ ทั้ง Young Gen Camp Young Meeting และ Young Gen Plus นอกจากนี้ในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมา ได้จัดโครงการบวชสามเณร AEC ณ วัดไทรใหญ่จังหวัดนนทบุรี โดยทุกกิจกรรมต่างๆ ช่วงอบรม ได้รับความเมตตาจากเจ้าคณะอำเภอไทรน้อย เมตตามาเป็นประธานสงฆ์ในทุกกิจกรรมของโครงการ การสร้างศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนนทบุรี จากทุ่งนาเขียวขจี จะกลายมาเป็นสถานที่อบรมเยาวชน ให้เป็นเด็กเก่งและดีในอนาคต โดยตอนนี้ได้ขุดบ่อถมที่ดิน และได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ และน้องอาสาสมัครหลายกอง ท่ามกลางอากาศร้อนและน้อยประสบการณ์ แต่ทุกคนทุ่มเทและตั้งใจในการสร้างศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนนทบุรีให้สำเร็จ ซึ่งที่ผ่านมาทางศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนนทบุรี ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสร้างศูนย์อบรม และพิธีทอดผ้าป่าพฤกษาร่มธรรม ปลูกต้นไม้สถาปนาศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนนทบุรีให้เกิดขึ้น ปีหน้าพบกันใหม่ อนุโมทนาบุญกับทุกกองค่ะ